ข่าวดีสำหรับเยาวชนคนรุ่นใหม่ โครงการเพชรในตมเรียนจบรับราชการครูทันที กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร ร่วมกับมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒจะเปิดรับสมัครเยาวชนเข้าเป็นนิสิตระดับปริญญาตรี โครงการเพชรในตม ประจำปีการศึกษา 2568 เปิดรับสมัครทางอินเทอร์เน็ตในห้วงเดือนกุมภาพันธ์ 2568 เพื่อเข้ารับการศึกษาในคณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆ จบแล้วได้รับการบรรจุเป็นข้าราชการครู สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานในโรงเรียนพื้นที่ใกล้บ้าน คุณสมบัติผู้สมัคร เยาวชนที่มีภูมิลำเนาจากหมู่บ้านอาสาพัฒนาป้องกันตนเอง หรืออพป.ตามพื้นที่ประกาศไม่น้อยกว่า 5 ปี มีรายได้ต่อครอบครัวไม่เกิน 520,000 บาทต่อปี มีคะแนนเฉลี่ยสะสมไม่ต่ำกว่า 2.75 ผ่านการสอบ TGAT TPAT 5 และ A-Level ทั้งนี้จะเปิดรับสมัครทางอินเทอร์เน็ตในห้วงเดือนกุมภาพันธ์ 2568
เพชรในตมเรียนฟรีจบมาเป็นครูมีเกียรติมีศักดิ์ศรี ในพื้นที่ภูมิลำเนา
สอบถามรายละเอียดได้ค่ะที่กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดกาญจนบุรี โทรศัพท์ 034-514-508 หรือ 089-256-6977 ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะคะ